จากวันนั้นจนวันนี้ที่ทำให้เกิดเป็น Once Farm ได้ก็คืออันแรกเลยต้องทนกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันแลกด้วยความเหนื่อยแลกด้วยจากงานที่เคยทำอาจจะต้องหยุดไปเลยเพราะว่าถ้าเราหยุดแล้วไปทำงานของตัวเองที่เนี่ยพัง ผม ตัดสินใจในเรื่องนี้ถูกหรือเปล่าผมคิดว่าถูกนะเพราะว่าหนึ่งคือมันสามารถทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องใช้เงินมากก็คือสามารถเก็บนู่นเก็บนี่กินนู่นกินนี่ในนี้ได้ดีกว่าที่จะแบบต้องไปของานคนอื่นทำผมว่ามันสามารถทำให้เรามีกินได้มีรายได้ได้ทำให้คนที่จะมาหาเราเนี่ยเขารู้สึกมีความสุขได้ด้วยมันมีความสบายใจเวลาเดินเข้ามาในที่ตรงนี้ได้ชื่อสมโภชน์ ภาวนานนท์ชื่อเล่นชื่อเอ๋ผมเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดเลยส่วนถ้าอาชีพหลักๆก็คือเป็น art di ทำ mock up เกี่ยวกับพวกสร้างของแปลกๆตอนนี้ถามว่าทำไหมก็ยังทำอยู่แล้วก็ส่วนงานที่เนี่ยเป็นเหมือนช่างทำทุกอย่างทั้งไร่นี้เลยเป็นพ่อครัวด้วยในที่นี้มันก็เหมือนทุกอย่างมันก็เป็นงานออกแบบทั้งหมดเป็นงานสร้างของแปลกๆตลอดประมาณนี้ครับ ก็คือตอนแรกพอทำงานอย่างที่เราทำอยู่เรารู้สึกว่ามันจะประกอบอาชีพแบบนั้นอะยากขึ้นนั่งคุยไปคุยกันมากับแฟนเงี้ยว่าลองหาอะไรทำกันดูไหมเราจะทำได้ยังไงว่าให้ทำพร้อมกันได้2คนจนวันหนึ่งไปเจอความรู้สึกแบบ น่าจะลองแบบมาทำอะไรแบบเริ่มต้นของชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองมาปลูกผักปลูกอะไรกันดูไหมทั้งที่แบบว่าเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลยก็นั่นแหละครั้งแรกก็เลยได้ลองมาปลูกผักดู ที่ดินเนี้ยมาจากทางแม่แฟนเขามีไว้อยู่แล้วเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศไว้สำหรับว่าเวลาให้ครอบครัวอยู่กันมาอะไรกันตอนแบบปิดเทอมแล้ววันหนึ่งที่เนี้ยเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้งานก็ปล่อยทิ้งร้างไว้หลายปีมากก็คิดว่าจะขายทิ้งผมรู้สึกว่าที่เนี้ยถ้าเรามาทำประโยชน์ได้หลังจากที่เราเคยคิดจะขายมันทิ้งไปก็เลยว่าลองเอามาทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นโดยการที่จะเอามาทำเป็นฟาร์มซะก็เลยว่า Once Farm เนี่ยถูกตั้งชื่อมาโดยครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยเป็นบ้านสวนแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นฟาร์มแล้วก็เลยชื่อ Once Farm เราคิดว่ามันง่ายไม่ยากหรอกสำหรับเราเรียนรู้ไม่ยากเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะแต่พอมาทำจริงๆที่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครั้งแรกที่มาอยู่ที่เนี้ยก็คืออยากจะแค่ปลูกผักอย่างเดียวพอปลูกไปปลูกมารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางละมันปลูกยากแล้วก็เวลาพอปลูกเสร็จปุ๊บผลผลิตที่ได้เนี่ยมันส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอแล้วเกิดปัญหาไม่ว่าจะดินน้ำฝนลมมันเยอะมากมันทำให้แบบว่าลูกค้าที่อยากได้ผักของเราอ่ะเราส่งให้ไม่ได้ตามกำหนดสิ่งที่ผมวางไว้ทุกอย่างที่เนี่ยมันก็เหมือนแบบพังทุกอย่างเลย ผมก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ปลูกส่งต่อไปละคือขายเองที่นี่เลยจะทำยังไงให้ขายได้ก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มปลูกหลายๆอย่างแล้วก็จะทำที่แห่งนี้เป็นฟาร์มที่สามารถเข้ามาชม มาดูแล้วก็มาทานเอาผลผลิตที่เนี่ยทานได้เลยก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราต้องมีร้านด้วยก็เลยเอาความสามารถของตัวเองที่เป็นพ่อครัวด้วยเนี่ยมาเปิดร้านเป็นร้านอาหารไปในตัวแต่พอถึงเวลาจริงสิ่งที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยทานไม่เป็นแค่งั้นเราก็เอาแนวคิดเดิมเนี่ยมาใช้ก็คือเราก็ปลูกผักแบบนี้แล้วก็ทำอาหารเพื่อให้กินกับผักชนิดนี้ให้ได้และให้อร่อยทำให้คนเนี่ยจะได้รู้ว่าผักแบบนี้เอามาทำกับข้าวได้นะหรือว่าเอามาทำให้คนได้รู้จักว่าผักชนิดนี้จริงๆแล้วอ่ะอร่อยแล้วผักของเราเนี่ยมันไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แล้วพอเหลือจากในการทำอาหารก็ค่อยขายที่ร้านถ้ามีคนมาซื้อประมาณนี้ เคยดูรายการทีวีนึงอ่ะแล้วเขาแบบว่ามีครอบครัวญี่ปุ่นอ่ะเป็นผัวเมียกันอย่างเงี้ยเขาก็ปลูกผักอยู่ที่นู่นใช่ไหมเสร็จแล้วเขาแบบไม่ว่าเขาจะปลูกอะไรก็จะมีคนมาเอาของเขาไปหมดเลยมีร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยเขาอยากที่จะมารับของของเขาแบบดูแล้วรู้สึกชอบมากก็เลยว่าเอาลุงป้าเนี่ยของคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาเป็นไอดอลเลยแล้วก็ที่ทำมาเนี่ยพยายามใช้จากคติของในหลวงรัชกาลที่9เอามาใช้ในที่แห่งนี้เพราะว่าพอมาทำเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเรามีสิ่งที่นำไปใช้ได้นะแล้วเราจะได้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะอยู่กับมันให้ได้ในความพอดีในที่แห่งนี้ด้วยเพราะว่ายิ่งทำมากเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้สึกว่าความเหนื่อยมันก็จะมามากขึ้นควรที่จะทำแต่พอดีทำในสิ่งที่เราเพียงพอแล้วนั่นน่ะคือการแบบพอเพียงของเราละ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราสร้างผลผลิตได้เองอย่างเช่นไข่ก็เราก็เลี้ยงเองปลาที่นี่เราก็เลี้ยงโดยที่แบบว่าใน1อาทิตย์เนี่ยเราก็จับมา1ครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณละ 4-5 ตัวแค่นั้นเองลูกค้าที่มาเนี่ยก็อาจจะได้ทานบ้างไม่ได้ทานบ้างอย่างผักสลัดรอบนี้อาจจะมีน้อยหรือมีมากก็แล้วแต่ว่าโตทันให้ลูกค้าหรือเปล่าเค้กกล้วยน้ำว้าเพราะว่าเราปลูกกล้วยหอมไม่ขึ้นเราก็เลยใช้กล้วยน้ำว้ามาทำกลายเป็นว่ามันอร่อยคนชอบด้วยถ้าอยากรู้รสชาติดียังไงต้องลองแล้วก็อย่างพวกผลิตภัณฑ์จากที่ผมหมักเองไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองกระเจี๊ยบแดงเงี้ยเอามาทำเป็นสบู่มาทำเป็นแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ ความสุขที่เกิดขึ้นจากที่นี่นะก็คือเวลาได้เห็นคนที่เข้ามาในเนี้ยแล้วเขายิ้มได้เขานั่งได้เขานอนได้และเขารู้สึกว่าอยากที่จะมาที่นี่อีกสิ่งนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีความสุขกับมันละเพราะว่าความสุขของเรามันจะเกิดจากคนคนเดียวไม่ได้มันต้องเกิดจากคนโดยรอบที่มา อยู่ข้างๆเราด้วย ก็ถ้าสำหรับคนที่อยากจะมาลองทำเกษตรผสมผสานถ้าเราอยากจะทำเราต้องรีบทำเลยเราต้องรีบทำตั้งแต่ตอนที่เรามีแรงถ้าเราปล่อยไว้หรือว่าเราทิ้งมันไปแล้วพอเราเริ่มแก่ตัวไปปุ๊บแรงที่เราจะมีเนี่ยคงไม่ได้มาทำในสิ่งแบบนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าอยากจะทำอะไรนะให้รีบลงมือทำ ทำอย่างเดียว ทำ ถ้าสนใจว่าจะมาเที่ยวที่นี่หรือจะมาทานอาหารก็ดูได้จาก Facebook Instagram ก็ได้ชื่อ Facebook ก็ Once Farm คลอง 15